มาดูอีกหนึ่งคดีใหญ่ค่ะเรียกได้ว่าเป็นคดีใหญ่ที่สุดในสุดสัปดาห์นี้เลยนะคะนั่นก็คือกรณีการนำตัวของอดีตผู้บริหารของstarkล่าสุดเนี่ยเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่ DSI ล่าสุดมีรายงานข่าวนะคะว่าเมื่อช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะพันตำรวจเอกทวีสอดส่องซึ่งก่อนหน้านี้ไปราชการที่นราธิวาสรีบเดินทางมาที่ DSI เลยนะคะติดตามความคืบหน้าการสอบสวนนายชนินทร์ด้วยตนเองก่อนที่จะออกมาเปิดเผยหลังจากที่เจ้าหน้าที่เนี่ยสอบปากคำประมาณสัก4 ชั่วโมงนะเบื้องต้นเนี่ยนายชนินทร์ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะแล้วก็จะให้การต่อสู้ในชั้นศาลทางด้านของพนักงานสอบสวนลงความเห็นสั่งฟ้องแล้วก็ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเตรียมนำตัวไปส่งฟ้องศาลพร้อมแจ้ง6 ข้อหาค่ะ
อัยการได้สมควรสั่งฟ้องแล้ว ในหลักการ คือพนักงานสอบสวน ก็เหมือนคดีสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วเราก็จะ สอบปากคำวันนี้พนักงานสอบสวนได้ทราบจากพนักงานสอบสวนนะฮะ ได้สอบปากคำแจ้งข้อหา ทั้ง6ข้อหาใหญ่ๆ แต่ละข้อหาบางทีมีหลายกรรมนะบางทีรวมๆเป็น100 กรรม ก็พอแจ้งแล้ว คือเป็นสิทธิ์ของ ผู้ถูกกล่าวหาว่าจะให้การหรือไม่ให้การอันนี้ผมไม่ขอบอกรายละเอียด แล้วก็ มีทั้งให้การบ้างไม่ให้การบ้างเหมือนกันนะ แล้วก็วันนี้กระบวนการการสอบสวนก็จะเสร็จสิ้น ซึ่งในหลักการเนี่ยวันพรุ่งนี้ พนักงานสอบสวนต้องนำตัว คุณชนินทร์ ไปส่งฟ้องกับพนักงานอัยการ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องติดตามบรรยากาศการนำตัวไปส่งฟ้องศาลพร้อมกับแจ้ง6 ข้อหานะคะส่วนประเด็นที่บอกว่านายชนินทร์เนี่ยอ้างว่าตัวเองกำลังป่วยเกี่ยวกับโรคในช่องท้องมาอีกแล้วค่ะกำลังป่วยเบื้องต้นอันนี้ต้องเชิญทีมแพทย์มาตรวจร่างกายโดยละเอียดตามระเบียบนะคะเพื่อให้รู้ผลที่แน่ชัดก่อนที่จะส่งตัวผู้ต้องหาไปยังพนักงานอัยการส่วนประเด็นเรื่องของเส้นทางการเงินทางปปง.ได้ติดตามเส้นทางการเงินกลับมาได้ตอนนี้เนี่ย 3,000 ล้านดังนั้นคิดว่ามันน่าจะมีเงินส่วนอื่นๆที่เหลืออยู่อีกจำนวนหนึ่งแล้วก็ต้องให้ทาง DSI อัยการและกระทรวงการต่างประเทศติดตามสอบถามประเด็นเงินในส่วนที่เหลือต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเพิ่มเติมจากท่านรัฐมนตรีค่ะ
ผู้ต้องหาก็เหลือฟอกเงินที่เราจะดูว่าทรัพย์สินเงินเนี่ยโอนไปยังบุคคลใดบ้างที่ไม่ได้เป็นผู้ต้องหาเดิม อาจจะเป็นผู้ต้องหารายใหม่ที่มีการรับโอนทรัพย์สินไปตรงนี้ก็จะมีการดำเนินคดีทั้งหมดนะครับ
เราจะเห็นความ ชัดเจนเรื่องนี้ยังไงเมื่อไหร่อะคะ
ก็ขอเวลาอีกสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็จะพอทราบว่าใครที่รับโอนเงินไปบ้าง
นี่คือท่านรักษาการอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำต้องใช้เวลาประมาณสัก1 เดือนนะจึงจะรู้ว่าเงินส่วนที่เหลือที่กระจายไปเนี่ยไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงบ้างเพราะว่าจากการสอบสวนเนี่ยตามมาได้ 3,000 ล้านแล้วแต่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยหอบเงินไปต่างประเทศมากกว่านั้นบางคนบอกว่า 8,000 ล้านซึ่งเราก็ยังไม่รู้ตัวเลขที่แท้จริงนะคะแต่จากการตรวจสอบการข่าวเชิงลึกเนี่ยทราบมาว่ามีรายงานข่าวว่าเงินส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้อยู่ที่เจ้าตัวแต่ไปอยู่คนรอบข้างอย่างเช่นอยู่ที่เลขานุการส่วนตัวอันนี้ต้องให้ทางเจ้าหน้าที่ DSI ตามตรวจสอบเส้นเงินนะคะนอกจากนี้มีรายงานว่าสำนักงานอัยการสูงสุดนะคะทางด้านของท่านอธิบดีอัยการค่ะ คุณวิรุธฉันทนนันท์ได้มีคำสั่งให้อัยการผู้รับผิดชอบสำนวนเตรียมร่างคำฟ้องเอาไว้เรียบร้อยคือหมายถึงว่าสามารถนำตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปส่งฟ้องต่อศาลทันทีแล้วเมื่อยื่นฟ้องนายชนินทร์เรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะไปขออนุญาตศาลอาญาเพื่อร่วมพิจารณาให้เป็นคดีเดียวกันกับจำเลยอื่นๆคนก่อนหน้าที่ส่งฟ้องไปก่อนหน้านี้คือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขามีการส่งฟ้องยื่นฟ้องผู้ต้องหาคนอื่นๆเพียงแต่ว่าคุณชนินทร์เนี่ยหนีไปต่างประเทศแล้วตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าคดีนี้ทางพนักงานอัยการพิเศษคดีหนึ่งของสำนักงานอัยการสูงสุดได้มีคำสั่งฟ้องผู้ต้องหาไปรวมทั้งหมด 11 คนในจำนวนนี้ผู้ต้องหา 5 คนเนี่ยเป็นนิติบุคคลนะคะแล้วก็เป็นจำเลยในความผิดฐานพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ตกแต่งบัญชีและงบการเงินและรวมไปถึงการฉ้อโกงพี่น้องประชาชนด้วย
ถือว่าเป็นคดีใหญ่จริงๆนะคะเพราะว่าก็ตามตัวกันมานานนะคะแล้วก็นายกเศรษฐาเองก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับคดีนี้มากๆนะคะเพราะว่าคดีหุ้นstarkเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสียหายต่อตลาดหุ้นไทยแล้วก็ความเชื่อมั่นด้วยนะคะคุณผู้ชมทีนี้พูดถึงนายกเศรษฐานะคะเราไปตามกันต่อเรื่องของภารกิจลงพื้นที่วันนี้
ค่ะ
ในช่วงบ่ายเนี่ยไปที่ท่าเรือแหลมฉบังนะคะที่อำเภอศรีราชาตรงจุดนี้เนี่ยนายกเศรษฐานะคะก็ไปติดตามเร่งรัดการก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่3นะคะส่วนงานที่1งานก่อสร้างงานทะเลงานทางทะเลนะคะทีนี้ผอ.การท่าเรือแห่งประเทศไทยนายเกรียงไกรชัยสิริวงศ์สุขเนี่ยก็ได้รายงานบอกว่าที่ผ่านมามีความล่าช้า 3.99% เนี่ยนะคะเพราะว่าคือมันก็โควิดด้วยแหละหนึ่งแต่ว่ามีการปรับแผนกันนะคะซึ่งในปี 68 เนี่ยก็จะทำได้ตามแผนแล้วก็ให้โครงการเนี่ยเสร็จสิ้นตามสัญญาในมิถุนายนปี 2569 ด้วยนะคะซึ่งจะไม่กระทบสัญญากับเอกชนที่เป็นคู่สัญญาแน่นอนแล้วก็นายกเศรษฐาก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าจริงๆเนี่ยพฤษภาคมปี 66 เนี่ยมาตรวจครั้งหนึ่งแล้วนะตอนนั้นมีล่าช้าจริงแต่ว่าทีเนี้ยภายใต้การดำเนินการของนายสุริยะรองนายกและรัฐมนตรีคมนาคมก็เลยทำให้ความล่าช้าเนี่ยเหลือไม่ถึง 4% 3.99 ไง
คมนาคมแล้วก็หน่วยงาน
ใช่ไหมยังไม่ถึง 4% แหมมันกระชับขึ้นมาเอาละตรงนี้เนี่ยคิดว่าจะก่อสร้างได้เสร็จตามสัญญานะคะทีนี้เนี่ยจากตรงจุดนี้นะคะเราจะไปดูเรื่องของเส้นทางแข่งขัน F1 หน่อยนะคะวันนี้นายกเนี่ยก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าไปดูพื้นที่ที่หาดจอมเทียนนะคะไปสำรวจพื้นที่เส้นทางการแข่งขัน F1 เนี่ยนะคะเพราะว่าจะมีพื้นที่หนึ่งก็คือพัทยาแล้วก็มีการสำรวจอีก 3-4 พื้นที่เดี๋ยวกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของ F1 ก็จะมาไทยแล้วก็จะมาพูดคุยกัน นายกยังบอกด้วยนะคะว่า พื้นที่สนามบินอุตภเปาเนี่ยก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งคือเป็นตัวเลือกในการจัดการแข่งขันนะคะเดี๋ยวสักประมาณ1 เดือนครึ่งคงจะมีความชัดเจนมากขึ้นแต่ถามว่าเราจะเป็นคนเลือกหรอไม่ใช่นะคะเพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องไปดูว่าที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็ทำงานร่วมกับเขาซึ่งรัฐบาลเนี่ยคือหาทำเลที่ตั้งหลายที่แล้วให้ผู้บริหาร F1 เนี่ยเลือกสถานที่ที่ดีที่สุดซึ่งไปดูแล้วเนี่ยพัทยาและอู่ตะเภาเนี่ยถือว่ามีศักยภาพที่ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นงานยากแต่นายกบอกว่าอันนี้เป็นโอกาสที่จะสามารถดึงเม็ดเงินมหาศาลเข้ามาได้ในประเทศไทย
นี่ถ้าทำได้จริงนี่คือรถเลยนะ ต้องปรบมือให้คุณเศรษฐาเลยนะแล้วพัทยานี่ก็โหสวยอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่ก็คือรู้จักกันดีอยู่แล้ว และถ้าภาพนี้เนี่ยโอ้โหมันออกไปสู่สายตาชาวโลกอีกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวได้นะ ดีกว่ามาใส่กางเกงช้าง100 ตัวภายใน1 นาทีนะ
ค่ะ
<laughs> มาดูอีกกรณีหนึ่งค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าจะบอกว่าเป็นประเด็นอื้อฉาวก็ยังไม่ใช่ แต่เป็นประเด็นที่หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ กรณีที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยมีคำสั่งให้ทางกระทรวงมหาดไทยไปแก้กฎหมาย